สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เร็วๆนี้จะมีปรากฏการณ์ดาวตกผีพุ่งใต้ ที่บ้านกกอก ทางดาราศาสตร์เรียกว่า ดาวแต่แต่มองเห็นด้วยตาเปล่า ไม่ต้องใช้กล้องดูดาวครับ ทำไมดาวแต่แต่กำลังจะตก ใส่งูดินยักษ์บ้านกกอก ขออภัยทุกท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้อธิบาย ความจากที่พอด ไปข้างต้น เนื่องจากติดภารกิจครับ ตอนนี้สะดวกแล้วครับ ดาวแต่แต่กำลังจะตกที่บ้านกกอก มาจากการวิเคราะห์ของผมหลังจากเกิดปรากฏการณ์ใน Facebook และ YouTube ช่องแต่แต้ครับ ทาง Facebook พบว่าก่อนแต่แต่จะย้ายข้างไปอยู่ฝ่ายผู้ต้องหา เขาเปิดร้านขายของหน้า Facebook ขายดี มีคนติดตาม คนให้กำลังใจเยอะ แต่หลังจากที่ย้ายข้างแล้ว พอเขาเปิดร้าน มีแต่คนด่า Facebook ล่าสุดที่เขาโพสต์เมื่อวันที่ 12 เดือนที่แล้ว แต่แต่ขายของไม่ได้เลย มีแต่คนเข้าไปด่า ประมาณ 90% ของคนที่มาเม้น คือคำตอบว่าคำด่า จนทำให้แต่แต่ถึงกลับออกมาโอดครวญว่าจะเปิดร้านขายของก็ไม่ได้ มีแต่คนเข้ามาด่า ไม่รู้ทำไมถึงมาเกลียดผม มาที่ยูทูบเบอร์ช่องแต่แต่เมื่อคืนนี้คนดูเยอะก็จริง แต่เกิดปรากฏการณ์คนเข้าไปด่าเยอะมาก คละกับ FC ของเขาที่เม้นให้กำลังใจเขา ผมเลยลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของเขา มีคนเข้าไปด่าน้อยมาก มีแต่คนอวย ส่วนใหญ่ก็ FC ผู้ต้องหาครับ ผมกำลังจะบอกว่า ปรากฏการณ์หน้า Facebook และช่อง YouTube คล้ายกัน ครับ ใครอยากพิสูจน์ ลองเข้าไปดูได้ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อม คนเริ่มไม่โอเคแล้ว ถามว่า แล้วทำไมยังคงดูเยอะ เพราะคนอยากรู้อยากเห็น จะด่าใคร เรื่องอะไร ที่สำคัญคนเข้าไปดู ไม่ได้เสียตังค์นี่ครับ คนที่จ่ายตังค์ให้แต่แต่คือ YouTube คนดูเสียอะไรล่ะ บางคนก็ดูเอามัน ถ้าแต่แต่ยังวนเวียน ด่าคนอยู่อย่างนี้ หรือพร่ำบ้าน้ำลาย อีกไม่นานครับ จะไม่มีคนดูดาวแต่แต่ก็จะเป็นดาวตก ผีพุ่งใต้โหม่งลงพื้นกกอก อาจจะลงตรงงูดิน ยักษ์นั่นแหละครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่พวกเราจะ report ช่องแต่แต่นะครับ ยังไงผมก็เดินหน้าต่อ ถ้าเขายังเที่ยวด่าใครต่อใคร เพราะผมมองว่า เขาหากินด้วยการด่าผู้อื่น โดยที่คนผู้นั้นไม่มีโอกาสชี้แจง และโต้ได้ ซึ่งผิดกฎของยูทูบเบอร์ครับ และยังไม่รวมที่ลุงอาจเตรียมจะแจ้งความ ข้อหาหมิ่นประมาทอีก บอกเลยครับ แต่แต่กำลังดวงตก ต่อให้ทาแป้ง ปลุกเสกร้อยศพก็ช่วยไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่อดทนอ่านเรื่องยาวนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ หลังไมค์อย่างล้นหลามครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบคุณข้อมูลครับ เก็บเป็นข้อมูล เพื่อใครอยากจะติดตามดาวแต่แต่อีอีเฉียบ คม หลักแหลมค่ะ ขอบคุณมากๆครับ มันคือการวิเคราะห์ของผม อาจจะเป็นหรือไม่เป็นตามนั้น ลองติดตามดูครับ อยากให้แม่ออกมาพูดอะไรบ้างค่ะ แค่ครั้งเดียวแล้วจบเลย มันไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว มันดาวร่วง นับวัน ยิ่งเสื่อมทำตัวเองทั้งนั้น น่าจะเป็นดาวฤกษ์ที่นำแสงสว่างมาสู่กกอก คงจะตกที่หลุมส้วมมันเนาะ ไอ้แต่แต่อีตำแย อีกตัว เห่าทุกเรื่อง เห็นรถตำรวจ ไข้ขึ้นสมองเลยอ่ะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีใจความว่า สิ่งที่เห็นมาตลอดครอบครัวและญาติน้องชมพู่ กรกฎาคม 63 ถึงกุมภาพันธ์ 64 คุณตาชอช้าง ยายสอคอโดน FC ฝั่งลูกเขยคนโต ลูกสาวคนโตถล่มมาตลอด หลายเหตุการณ์ ทุกคนโดนหมด แต่ กระโตย พ่อแม่น้องชมพู่ ก็เห็นมีแต่ ออกมาให้พี่สาวคนโต ออกมาบอก FC อย่าให้มาด่าพ่อแม่ ก็ไม่เห็นลูกสาวคนโต ออกมาปกป้องพ่อแม่ พูดกับ FC เลย ร่วม8 เดือน พอหลังปีใหม่ เดือนมกราคม 64 ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ตาชอช้างก็เข้ามาเพราะคิดถึงหลานเป็นห่วงหลาน แต่จะมีช่อง YouTube ฝั่งลูกสาวคนโตพูดกระทบมาตลอด จนมีคดีทำร้ายผู้สื่อข่าวไม้มะค่าแต้บุกลุกป่าสงวน หลายคดีลุมเร้ากระแสเริ่มตกคนในสังคมเริ่มมองไม่ดี ก็เลยพูดหรือทำให้ตาชอช้าง มีความสำคัญ ตาชอช้างเลยเป็นตัวหลัก คอนเทนต์ของยูทูบเบอร์เหมือนเอาตาชอช้าง กระตุยก็เข้ามา แต่ก็มาแบบ มีสอดไส้ช่อง YouTube กับตาชอช้าง มาเรียกคนติดตามจนถึงที่สุด การที่แปะอัด คงแค่ปรามให้พี่น้องกันอย่าเอาคอนเทนต์ด่าพี่น้อง ทำคงแค่นั้น ซึ่ง จะมีเสียดสีตลอด แต่ กับกระตวยในช่อง YouTube แต่ทำตัวเหมือนเด็ก ยังไม่หย่านม โดนคนรังแกก็มาฟ้องแม่ให้ออกมาปกป้อง ลากเอาแม่ออกมาเล่นกับโซเชียลเอง แต่ไปคิดใหม่นะเด็กน้อยเข้าทางลูกสาวคนโตทันที ต้องการสร้างภาพรักพี่น้องรักครอบครัวมากกว่าใคร จากคำขวัญที่ว่า รวยมีฐานะ มีทุกอย่างเพราะความดีของตัวเอง มีคดีเพราะคนอื่นกลั่นแกล้ง สังคมส่วนใหญ่เขารู้อะไรคืออะไร คงมีแต่ FC ที่ยังไม่เปิดหูเปิดตา มองออกมาสังคมภายนอกที่ยังสนับสนุนกันอยู่ แฮชแท็ก ช่วงโควิดเงินเยอะ พากันไปทำโรงทานก็ได้นะ ให้โรงพยาบาลสนามมุกดาหาร ได้คอนเทนต์เลยแหละ